ต้องขอบคุณแบรนด์มิล่ามากๆนะคะ ที่ส่งอุปกรณ์ดีๆมาให้แม่ทำผมตลอด ทุกคน Mira Model 7จ้า ฮัลโหล แม่มาแล้วจ้า ทุกคนจ๋า แม่มีอะไรจะมาบอกว่าวันนี้ Mirathailand เขาออกตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เลย Mira Model 7 มิล่าเนี่ยทำให้แม่ประทับใจไปแล้วรอบหนึ่งตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็คือตัวนี้ นี่คือแกนม้วนผมน้องรักของแม่ลูกรักเลยแหละจะบอกว่าประทับใจนางตรงที่มันง่ายเร็วแล้วก็สะดวกมาก เขาออกอุปกรณ์ทำผมใหม่ล่าสุดแล้วก็ส่งตรงมาให้ดิฉันก็คือตัวนี้นี่แหละ Mira Model 7นี่นะจ๊ะหน้าตากล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะกล่องใหญ่ไฮโซโบแดงมากแล้วก็พรีเมียมมากทุกคนดูดิ พรีเมียมสุดๆเดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในกันนี่ ว่าอุปกรณ์เยอะแยะขนาดนี้อันไหนใช้ทำอะไรบ้างเปิดฝาก่อนเปิดฝาออกมาก็จะพบกับว้าวถุงมือเฮ้ยเขาให้ถุงมือมาจริงจังมากคน นี่นะเป็นถุงมือกันความร้อนแล้วก็มีนี่ใบ welcome มาด้วยมีปัญหาอะไรปรึกษา add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ Mirathailand อะแล้วก็มีคู่มือมาให้บรรจุอยู่ในซองเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะเจอกับ เป็นไง ตัวน้องเขา เป็นไดร์หน้าตาแบบนี้เลยนี่คือไดร์เป่าผมเลยนะน้ำหนักดีด้วย ไม่หนักแล้วก็ไม่เบาป้องแปงด้วยเครื่องไฮโซหรูหรามากหลังจากนั้นเราก็จะมี แกนเป่าผมลมร้อนแตรน อันนึงจะเป็นม้วนซ้ายอันนึงจะเป็นม้วนลมขวา อันนี้เขาไว้เน้นม้วนผมให้เป็นลอนเดี๋ยวแม่จะทำให้ดู นี่เป็นหัวเป่าลมสำหรับคนที่แบบดัดผมมาหรือว่าผมหยิกอยากโศกอยากให้ผมมันเป็นลอนเป็นคลื่นใดๆก็คือใช้ตัวนี้เป่าลมได้เลยเอาไปติดกับหัวไดร์ตัวนู้น แล้วก็จะมีหัวแปรงที่เป็นหวี ถ้าใครสระผมแล้วเรียบร้อยอยากจะหวีอยากจะไดร์ไปพร้อมกันกับการจัดทรงผมก็ได้เลยใช้หัวนี้ได้ยังมีอันนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นหัวม้วนผมเป็นหัวแปรงในการม้วนผมใครอยากจะไดฟาลงฟาล่าก็คือใช้หัวนี้ได้นะจ๊ะม้วนฟาล่าได้เต็มที่แล้วมันเป็นแกนใหญ่ด้วยทุกคนดู โอ้โห ยังไม่หมดเป็นการใช้เปลี่ยนหัวได้ใส่เข้าไปอยากเป่าลมเฉพาะจุดก็คือติดแป๊บเข้าไปเลยในนี้นะคะก็คือประกอบได้ง่ายด้วยเก็บปลั๊กให้เรียบร้อยจับตัวเครื่องขึ้นมา มันไฮโซปะล่ะใครไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะอันนี้ใช้ง่ายถ้าทำไม่เป็นเลย add ไลน์ไปเลยจ้ะเขามีบอกหมด
เริ่มจากดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอันแรกคือปุ่มเปิดปิดนะกดตรงนี้อันนี้เป็นปุ่มล็อกความร้อนของลมได้ล็อกฟังก์ชันที่เราต้องการใช้งานไว้ได้อันนี้เป็นการเลือกลมลมน้อยลมมากลมเบาลมแรงอะไรอย่างเงี้ยให้กดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิของตัวความร้อนในไดร์
คนพร้อมนะกดปุ่มเปิดเปิดแล้ว ทุกคน
มาดูความแรงของลม แรงดูเลยค่ะ
นี่คือความแรงของลม สะใจ
อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเราจะทำผมกันนะแนะนำเลยว่าถ้าจะทำผมเนี่ยพยายามให้ผมหมาดๆเข้าไว้อันนี้คือแม่ไม่ได้สระผมจ้าก็เลยเอาน้ำมาฉีดผมไปก่อนนะทำให้ดูได้ผมหมาดๆหลายๆคนก็บอกว่าทำผมตอนไหนดีหลังสระผมเสร็จเลยเธอถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยใช้เป็นมือใหม่แบบแม่ก็สวมถุงมือไว้ข้างที่จับเครื่องก็ข้างขวาจับไปอีกข้างก็ใส่ถุงมือนะจ๊ะแต่ถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนขนาดนั้นเปิดเครื่องแล้ว
อันนี้จะเป็นแกนม้วนผมด้านซ้าย จับผม ม้วนเข้าไป
โอ๊ยมันได้ มันได้แล้ว ไม่ทำอะไรของเขาด้วย อันนี้ไปแรงถูกนะทำให้ทั้งคู่กันงาน
หลังจากนั้น ให้ล็อกลอนด้วยลมเย็น
นี่เป็นโรงเรียนแล้วนะ ง่ายนะเดี๋ยวลองลอน
แล้วก็ ว้าวทุกคน
ทุกคน นี่คือลอนผมที่ได้จากการม้วนไดอะ
โอ้ยเลิศอ่ะ
ทำต่ออะไร
แบ่งช่อทำไปเรื่อยๆนะทุกคน ค่อยๆไล่ม้วนไปอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยพอทำไปเรื่อยๆมันก็ชินนะ อาจจะต้อง2-3 รอบหน่อยข้างหน้ามันสั้นผมมันไล่ layer ไม่เท่ากัน อ่ะ มันดูเงางามมีน้ำหนัก แล้วก็ได้ลอนที่แบบ ลดอยู่ลดอยู่ลอนก็ได้ความเป็นธรรมชาติเดี๋ยวปล่อยมันก็จะคลายๆกว่านี้นิดนึงนะ
ส่วนช่อไหนที่แบบว่ายังดูตะมอกตะแมกอะไรอย่างเงี้ยคุณทุกคนสามารถย้ำได้เลยเปิดเครื่องเอาผมหมุนเข้าไป ทำให้มันแบบนี้ได้เลย
เสร็จแล้วหนึ่งข้าง
ถ้าข้างซ้ายเสร็จแล้วให้ทุกคนเปลี่ยนลอนด้วยนะอย่าลืมเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตัวนี้ออกกดล็อกดึงขึ้นง่ายๆเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกด้านหนึ่งที่เป็นลอนด้านขวา
ลอนด้านขวาจะเป็นอย่างนี้
แล้วก็กดล็อกเสียบเข้าไปให้มันตรงเกลียว เสียบปุ๊บ ดันล็อกขึ้นจบและเริ่มม้วนผมได้จ้ะ
เปิดเครื่อง เหมือนเดิมความร้อนลมแรงสุดร้อนสุด
เอาผม ใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นนะ
ม Mirathailand ทำดีมากเวอร์วังอลังการ เหมือนไดร์ตัวเป็นหมื่น ใช้พลังลมในการม้วนผมแก แล้วผมไม่เสียด้วยเพราะว่ามีนาโนทัวมาลีน ทำไปพักหนึ่งเริ่มชำนาญ
ยังเสร็จละ เอาอยู่เอาอะไรได้อยู่ แต่อีกก็หรือเอาแล้วเอาใหม่ ไปโอเคค่ะทำผมมาอะไรทำผมผิด แต่ยังทำผมเยอะ
จริงๆผมแม่ไม่ได้เยอะนะ แต่พอทำลอนแล้วมันก็ดูผมเยอะอะ ให้ลมมันดูดเข้าไป เดี๋ยวมันก็เป็นลอนเอง ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับการไดร์ผมด้วยโมเดล7จากมิล่า ได้ลอนธรรมชาติแล้วเป็นลอนใหญ่ด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ที่สำคัญคือผมมันไม่แห้ง ผมมันไม่กรอบ แล้วก็ผมมันดูแบบว่าเงางามมีน้ำหนักอะ่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเทคโนโลยีแบบไอออนลบ ทุกคนไอออนลบ ไอออนลบก็จะช่วยทำให้ผมไม่ชี้ฟู แล้วก็ไม่แห้งเสีย ชอบมากแม่ ตัวนี้เลยนะ Mira Model 7ทำผมลอนสวยๆแบบนี้ได้จริง คือถ้าทำเก่งแล้วว่ามันจะเร็วแน่นอนแม่เชื่อ ใส่อุปกรณ์ให้ถูกหลักพอแล้วก็ม้วนไปเลย ปล่อยผมม้วนไปเลย แล้วก็จะได้ลอนสวยแบบนี้เหมือนแม่เลยนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ โมเดล7 มิล่า แล้วกระซิบว่าราคาดีมาก ใครใช้ตัว 20,000 อยู่จ๊ะ ใครใช้ตัวหมื่นกว่าอยู่จ๊ะ ที่หน้าตาคล้ายๆกัน บอกเลยนะ อันเนี้ย หลักพันเท่านั้น ไปตาม Mira Thailand จ้า Mirathailand จ้า